สวัสดีครับผมวัดนะครับวันนี้มาทดสอบปืน Stoker เอ็ม สองพันนะครับเป็นปืนระบบกึ่งอัตโนมัติลูกซองครับมัดลำกล้องยาวแปด ครับนำเข้ามาขายเป็นสวัสดิการสนส ราคา สามหมื่นสามพัน บาทเดี๋ยวดูระบบการทำงานนะครับผมใช้กระสุนที่จะยิงจำนวนห้านัดครับต่างกันนะครับก็จะเป็น เก้า เก้าของ เอส บี นะครับแรกลูกเบาของ Bullet นะครับร้อยเมตรของ Bullet กลางลูกโดดนะครับของ เอ็น อาร์ ซี นะครับกลาง นัดเรียบร้อย ปืนทำงานปกติ นะครับถ้าได้สนใจก็ซื้อได้นะครับก่อนการนอต่อโทรไปเลยครับ ครับ ดูหน่อย
จัดจัดจัด โอ้ สโตเกอร์สองพัน
โอ้ยระเบิด ระเบิดท้ายระเบิด
Shooter สู้แมทเก้ามมครับ
ศูนย์หลังต่ำลงอะปลายลำกล้องนะแนวสายตาเนี่ยมันไปตามศูนย์
ดูจังหวะ ลิก ของเก้ามม
แนวสายตาเนี่ยเราขนาด ไล่ที่มันต่ำ
ยังไง ปี๊ดเลย
ดูการจับอาการ recoil นะฮะ โอเค ปอกครับสไลด์นะครับเรียบร้อยปกติ unload show clear นะครับตัวนี้ ครับคู่กันระหว่างแอดมินแบนกับแอดมินตูนนะครับเทียบกันระหว่าง Shooter เก้ามมนะครับตัวนี้เป็น Shooter รุ่น รมดำด้านนะครับ กับเมื่อกี้เป็นตัวไบสแตนเลสไปแล้วหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เก้ามมแถวเดียวเหมือนกันกับ Steyr ครับปืนเก่าในตำนาน ลองดูนะครับ ระหว่างเก้ามมด้วยกันนะครับโพลิเมอร์กับเหล็กล้วน Unload show clear นะครับไล่กันเปล่า ลั่นไกเปล่าครับ ปืน recoil นุ่มนวลนะครับสามารถ control ปืนอยู่ คัดปลอกทุกนัด ปกติ เออนะครับ Shooter Commander สี่นิ้วหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เก้ามม test โดยแอดครับ นัดสุดท้ายค้างปกติ
โอเค
ยิงบน
กลุ่มบนครับ เก้า
ใช่ไหม นี่ถึงออกพระรามเก้า
พระรามเก้า
ไปดาวคะนอง
เออดาวคะนองแล้วก็ข้ามสะพาน
เนี่ย ออกจาก นี่ไปนะแล้วก็ก่อนจะถึงแถวจะมีแยกซ้าย ขึ้นทางด่วนปุ๊บก็ไปดาวคะนอง ดาวคะนอง ดาวดาวคะนองก็จะมีบอกว่าไป ดาวไม่เขาบอกไปสมุทรสาครดาวคะนองเขาไปสมุทรสาคร
เจ็บเลยบอกเลย ไม่ติดอยู่
ใช่ วันก่อนผมก็ไปมาผมก็ไปนั่งกินข้าว กินข้าวเที่ยงมา
เยี่ยม Test fire
เปิดไฟนะครับ Shooter ไบสแตนเลส หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เก้ามม ตัวเต็มห้านิ้วครับตัวนี้
ทดสอบโดยคุณจุ้ยครับ
ทดสอบโดยครูจุ้ยครับ
โอ้โดนเลย
โอเค
ไปยิงร้อยรูนะพี่